กลับมาพบในช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยผู้ร่วมดำเนินรายการกับผมก็คือคุณพี่คุณพี่สมชายสุทธิประวัติขออนุญาตเรียกพี่แล้วกัน ท่านเป็นอนุกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติด้านการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ และท่านเป็นที่ปรึกษาโครงการต่างๆอีกมากมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสวัสดีครับพี่สมชายครับ
สวัสดีครับคุณสุทิน
พี่สมชายเราง่ายๆกันเองง่ายๆก็ขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันเรียกคุณเนี่ยคือบางทีทำรายการก็นั่นแต่ว่าผมก็ถือว่าเป็นกันเองพี่พี่กับพี่เหมือนพี่ชาย
สวัสดีครับ
นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องตอนนี้ข่าวออกมามากเหลือเกินเกี่ยวเรื่องบิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยขับไปต่างจังหวัดแล้วเกิดอุบัติเหตุกันมากมายล่าสุดก็เสียหายเสียชีวิตที่ที่รู้สึกเชียงใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็หลายแห่งนะที่เป็นข่าวเนี่ย พี่พี่ชายมองยังไงครับเรื่องนี้
คือเรื่องบิ๊กไบค์วันนั้นผมก็ประสบกับ ออยู่หน้ารถผมห่างกันไม่กี่คันนะครับ
อ๋ออ๋อวันนั้นผสมด้วย
ที่ตรง ถนนลอยฟ้าตรงถนน ตรงตลิ่งชันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตรงหน้าโรงช่วงหน้าโรงพยาบาลเจ้าพระยา
ครับ
คือทางลอยฟ้าเนี่ยเขาก็ห้ามขึ้นขึ้นอยู่แล้วแกบังเอิญแกไปขึ้นเสียดายนะครับคนที่ขี่บิ๊กไบค์ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ฐานะดีๆร้านรถคันหนึ่งเนี่ยเป็นล้านนะบางทีล้านกว่าสองล้านอย่างนั้น
อืม อืม ครับ มีฐานะทั้งนั้นเลยโอ
ก็มีฐานะทั้งนั้น้เลยแล้วที่รายที่ ใกล้ชิดที่ได้ ผมไปติดอยู่ชั่วโมงกว่าตรงนี้เนี่ย แกขึ้นไปขี่โดยพละการตรงนั้นก็ห้ามขึ้น
โอ้
ทีนี้ ที่ขึ้นไปเนี่ยบังเอิญเนี่ยรถเขาจอดเสียอยู่
ครับ
ใช่ไหมฮะจะเปิดไฟหรือไม่เปิดไฟไม่รู้นะฮะ ทางนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ทางขาออกเนี่ยเขาทำเป็นสามเลน
อืม
ใช่ไหมแกก็วิ่งไปแกไม่รู้วิ่งท่าไหนไม่รู้ แกก็ตบซ้ายไปพอตบซ้ายก็ไปเจอรถกระบะที่จอดเสีย
โอ้
ก็ชนเต็มเลยไม่ทันเบรกเลย
เต็มที่เลย
อ่าเต็มที่คงจะแบบซอกแซกซอกแซกกันนะครับแล้วทางนั้นพอดีมีรถเสียพอรถเสียปุ๊บทางมันก็ว่างแกก็ตบซ้ายไป ก็ไปชนเอาด้านท้ายรถ ไอ้ช่วงขวาของรถติดอยู่ตรงนั้นเลยคาที่เลย
โอ้โหตายคาที่เลย
อ่าซึ่งเจ้าของรถเองนั้นน่ะ เป็นผู้หญิง
อืม
บังเอิญรถเสียโทรศัพท์มือถือก็ อ่า อะไรที่ใช้ระบบเติมเงินน่ะ
เติมเงินหมดเงินหมด
เงินหมดก็เลยจากตรงนั้นคิดว่ามันเดินมันลง ลงมาซื้อไอ้ไอ้ไอ้ซิมเติมเงินขึ้นไป้แล้วรถก็ปรากฏว่ามีอุบัติเหตุ
ซิม ซื้อโอ ครับ
ผมไปติดอยู่ต้องนานตรงนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็มีหลายๆแห่ง คว่ำตายกันเยอะแยะนะครับลูก้เพื่อนก็สองคน
โอ เสียชีวิต
เสียชีวิตก็บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์เนี่ยฮะคือตบโค้งแล้วคือ
บิ๊กไบค์นี่แหละ โอ้
มือยังไม่ถึงจริงๆผมเคยคุยกับเพื่อนกันนะก็เขาก็มีฐานะนะอายุก็ห้าสิบกว่านะครับ
ครับ
ผมก็เตือนเขาหลายครั้งเขามีหลายคันเขาบอกเขาขี่แล้วเขามันแล้วกัน
อืม
ผมก็เตือนเขาในในโต๊ะอาหารนะครับผมบอกว่า
ครับ
เป็นห่วงนะ น้องๆนี่ที่ขี่บิ๊กไบค์แบบนี้เนี่ย ผมว่าขี่มาหมดแล้วแต่ว่า ไม่ถึงขนาดไม่เรียกบิ๊กไบค์สมัยเขาเรียก chopper
อ๋อ chopper
นะฮะมาซื้อมาแล้วตอนเป็นวัยรุ่นก็ขี่ ที่ถนนถนนที่สร้างแล้วยังไม่เปิดนะเป็นทางการนั้นก็ไปขี่กับเขา ก็นึกขึ้นมายังไม่รู้ว่ารอดมาได้ไงนะครับเพื่อนเพื่อนก็ อาการหนักไปเยอะเหมือนกัน
อ๋อครับ
นี่เตือนเพื่อนเพื่อนเขาก็ บอกกับผมบอกว่า รุ่นผมเนี่ยขี่รถเนี่ยมันเหมือนกับลูกทุ่ง ลักษณะกันนะครับไม่เหมือนของเขา เขาขี่เนี่ยเขามีการเรียนมีการฝึก แล้วมีการใส่ชุด
ครับ
ผมบอกไอ้การที่ทำอะไรแล้วต้องไปเรียนเนี่ยแสดงว่ายังไม่เป็นนะ
อืม
ถ้าเป็นแล้วถึงต้องเรียน แต่ผมนี่ไม่ได้อยู่ในระดับเรียนระดับที่สอนคนที่สอนคุณอีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะผมขี่มันนาน ฝาสูบก็ปาดอะไรก็ทำเองหมดเพราะเราเป็นโรงงานช่างกลึงอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ผลิตอะไรอยู่แล้วสตรงสเตอร์ผมก็ทำใหม่หมดก็ยังไม่รู้ว่ารอดตายมาได้ไง
ครับ
นะรถก็เก่าใช่ไหมผมบอกว่าไอ้ชุดที่แต่งเนี่ยที่ให้แต่งเนี่ยนะ ในสนามแข่งจริงอ่ะ เขา ถ้ากระแทกนะหักคอหักมั่งซี่โครงหักมั่งตาย้ไปก็เยอะแต่ถ้าล้มธรรมดาไม่เป็นไรฮะเพราะว่าไอ้ชุดนั้นน่ะเขาไว้ป้องกันการเสียดสี
โอ ครับ อืม
แต่ไม่ได้ป้องกันการกระแทก
ครับ
ถึงจะมีการกระแทกก็บ้างนิดหน่อย ฉะนั้น บอกกับพวกไปอย่างที่อย่างที่เมืองนนท์เนี่ยนะฮะโค้งนั้นมีตายหลายคน
อืม
ผมบอกได้เลยนะครับว่าไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ย ถึงเราขี่เส้นนี้เราขี่ประจำนะ เราผ่านไปแล้วผ่านกลับมายังไว้ใจไม่ได้นะครับ ยิ่งโดยเฉพาะทางโค้ง
อืม
เราไม่รู้ว่าจะมีทราย มีน้ำมีน้ำมันหรือสิ่งของที่หล่นอยู่
ครับ
ถูกไหมฮะเราไม่รู้เรารู้ทางมันแต่เราไม่รู้ถนนหรอกว่าตลอดเวลาเราถึงจะผ่านมาแล้วไม่ว่าโค้งไหนในประเทศนะนะ
ครับ
คุณขับผ่านไปแล้วคุณขับมาขับกลับมายังไว้ยังอย่าไว้ใจเลย
ครับนิดนึงเอ่อเอ่อคุณพี่พี่สมชายในฐานะพี่เป็นที่ปรึกษาโครงการต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งของท่านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรศรีวรขานท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับเหมือนเป็นประธานที่ปรึกษาโครงการเยอะแยะหมด
ครับ ครับ
เอ่อใกล้ปีใหม่แล้วเนี่ยใกล้ปีใหม่แล้วท่านมีอะไรต่างๆ
นะฮะ
และมีกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่ในการดูแลประชาชนในการช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ อีก สองสาม วันที่จะอ่าสิ้นปีเนี่ยนะฮะ
ครับเนี่ยเราอย่างคุณสุทินหรือท่านผู้ฟังคงจะท่านผู้ชมคงจะได้ทราบข่าวจากสื่อต่างๆนะครับว่า
ครับ
เทศกาลทุกครั้งนะจะมีการเสียชีวิตมากมาย แล้วการเสียชีวิตเนี่ย หลายๆท่านยังไม่ทราบนะแต่เวลาเวลามีปัญหาขึ้นมาก็คือซิ่งกับเมา แต่ว่าเมานี่ใช่แหละ
ส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์ เป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมส่วนใหญ่
ฮะเมาเนี่ยใช่แหละ
อ๋อ
แต่ลืมนึกไปว่า คนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมากรุงเทพ ตอนมามือเปล่าๆนะครับอะไรก็ไม่มี
ครับ
แล้วพอมาอยู่ทำทำงานแล้วประสบความสำเร็จมีเงินสักก้อนหนึ่งก็ได้ซื้อมอเตอร์ไซค์บ้าง พออีกระดับหนึ่งก็ซื้อปิกอัพอีกระดับหนึ่งก็ไปซื้อเก๋งคันเล็กๆท่านเหล่านี้เนี่ยนะครับทำให้คนตายเยอะแยะและตัวเองก็ตายเยอะแยะ
ครับ
ขับไม่แข็ง ขับไม่แข็งพอไปแล้วเนี่ยแล้วบางทีเพื่อนก็ยืมขับบางทีตัวเองไปไม่รู้จักทางเลยเพราะมาอยู่กรุงเทพนาน ปัญหาต่างๆที่มันเกิดเพราะว่าไม่รู้จักทางอย่างที่ผมตะกี้เกริ่นไว้ ที่บอกไว้ แล้วพออย่างที่มาต่อเรื่องบิ๊กไบค์อีกนิดนึงที่ตายเยอะแยะมอเตอร์ไซค์ที่ตายเยอะแยะก็มาจากคนที่ขับรถไม่แข็ง
อืม
เราวิ่งวิ่งไปเนี่ยเขานึกจะออกก็ออก
อ๋อไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
ถูกไหมฮะคนที่ขับรถไม่แข็งอย่างอย่างอย่างพวกเราในขับรถนานๆแล้วเราจะรู้ถ้าเราขับไปเรื่อยๆเราจะถ้าเราจะออกขวาเนี่ยเราจะต้องดูขวาทีนึงก่อนแล้วก็ดูซ้ายทีนึงก่อน ใช่ไหมเราถึงจะมาดูขวาเพราะไม่งั้นถ้าเราดูขวาอย่างเดียวแล้วออกไม่ได้แล้วเราหรือจะออกไม่ได้ดูพอออกไปตบปุ๊บเราหักซ้ายหักเกินอย่างเงี้ย รถคันใดก็แล้วแต่กำลังแซงซ้ายอยู่นั่นนั่นก็คือเกิดปัญหาดังนั้นเวลาขับเนี่ยถ้าเป็นผมเป็นขับผมขับมาเนี่ยผมจะดูถ้าจะออกขวาผมจะดูขวาก่อนพอเหลือบขวาปุ๊บเนี่ยแล้วก็เหลือบซ้ายปุ๊บทีนี้ตัดสินใจละซ้ายเรามีมาไหมห่างไหมหรือว่าถ้าเราออกไปแล้วไม่ได้หรือว่าตบกลับนี่ซ้ายล่อเราแน่เพราะว่าการขับรถ มือถึงถึงเนี่ยเขาดูลักษณะของรถว่าท่าทางคุณไปละ ท่าทางคุณไปละ ทีนี้คนเราขับตามเนี่ยบางทีแข็งกับไม่ไม่แข็งต่อไม่แข็งเจอกัน ขับตามเนี่ยหรือว่าคนแข็งขับตามเอ้ยมันออกแน่พอออกแน่ใส่เลยพอใส่มันเลี้ยวกลับมาอีกก็ตูม
อ๋อ
เนี่ยเกิดจากคนที่ขับรถไม่เป็นผมเนี่ยนะนะเคยไปขับ ไปแข่งแบดที่หัวหินนะเจอจ่าฝูงที่ผมบอกเลยนะว่า
ครับ
ไม่ค่อยได้เรื่องผมเองเป็นคนละเอียดนะว่าเดี๋ยวเนี่ยเราออกจากที่พักแล้วที่หมายเราอยู่ตรงไหน เขาบอกว่า ไม่ต้องถามหรอกก็ขับตามกันไปมือคุณถึงอยู่แล้วเขาว่าผมนะมือถึงอยู่แล้วผมก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดหลง หรือว่าเขาบ้าขับเราไปขับตามเขามันก็อันตราย ตอนนั้นผมใช้สีตองอยู่ ขับไปเนี่ยก็ตกลงก็ขับไปด้วยกันปรากฏว่าผมมีคู่คู่คู่หูผมคู่แบตเลยฮะ ผมก็ซื้อผลไม้เอ่ยอะไรไว้ในรถใช่ไหมปรากฏว่าเขาเขาจะกิน ระหว่างที่เราขับตามกันเนี่ยนะแรกๆยังไม่เร็วขับตามกันจากปรานบุรีจะไป จะมาหัวหิน เสร็จแล้วผมก้มลงไปหยิบผลไม้ระหว่างที่ผมก้มลงไปหยิบผลไม้แล้วก็มองเหลือบๆไม่ได้ใส่ใจเขาอะนะ
ครับ
ปรากฏว่าพอเงยไปทิ้งเห็นไฟลิบๆผมก็เหยียบเลย
อืม
พอแล้วก็ไล่ไปเลยเพราะเราดูไฟเขาอย่างเดียวก็ไฟตรงเนี่ยก็ไล่ไปอย่างเดียวปรากฏยังไงไอ้ช่วงที่เขาเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายเราไม่ได้เห็น
อืม
ไปถึงทำอะไรไม่ได้เลยเลี้ยวอย่างเดียวถ้าแตะเบรกก็บอกได้เลยว่าไม่เจิดเลย นะก็เลยไม่แตะเบรกก็เลี้ยวไปอย่างเดียวเลย ด้วยด้วยความชำนาญนะถ้าถ้าเกิดคนไม่รู้พอไปตีโค้งนิดนึงแล้วก็แตะเบรกก็เรียบร้อยเหมือนลูกชายเพื่อนขี่บิ๊กไบค์เนี่ย จ่าฝูงทิ้งระยะ บังเอิญเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้ทิ้งระยะก็เจอแบบเนี้ยโค้งหนึ่งโค้งหนึ่งพอได้พอโค้งหนึ่งปุ๊บไปเจอโค้งสองอีกดึงไม่ขึ้น ตัวเองไปติดกับเสา
อืมเสียชีวิต
คาที่
โอ้โห แล้ว
อายุก็สามสิบเศษ
อ่า ประมาณสามสี่เสียงยังยังน้อยเลยเสียใจจริงสมิมชายนิดนึงอยากจะช่วงสงกรานต์ปีใหม่เนี่ยท่านคิดว่าการเสียชีวิตสูญเสียบ้านบาดเจ็บเสียชีวิตเยอะแยะหมดแต่ละปี
ฮะ ฮะ
ลดมั่งเพิ่มมั่งและแต่ละปีตอนนี้ปีนี้พี่สมชายมีอะไรจะฝากให้ท่านผู้ชมไหมบอกว่า
ฮะ
เตือนภัยว่าโอเคต้องระมัดระวังเพราะมันจะเสียชีวิตเราไม่ไม่มีโอกาสกลับบ้านแล้วถ้าเกิดใจร้อนมีอะไรที่จะพูดไหมครับ
ฮะ ครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับที่ ได้เข้ามากรุงเทพแล้วประสบความสำเร็จนะครับก็ซื้อรถซื้อราอย่างน้อยๆก็ได้มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ความปลอดภัยเนี่ย คือตัวเราเองที่เป็นคนขับเราไปอาศัยเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ช่วยสารพัดนะฮะตั้งศูนย์ตรวจกันแล้วบริการกันแล้วเดี๋ยวนี้มีทั้งกาแฟมีทั้งนวดให้ แต่อย่าลืมนะว่าตำรวจเขาตั้งเป็นจุดๆระหว่างที่คุณพ้นจากด่านแรกไปเนี่ยคุณขับต่อไปเนี่ย ถ้าคุณเมา นะฮะเมาแล้วก็ ประมาท โดยเฉพาะเรื่องโทรศัพท์นะครับแล้วก็